ทีนี้นะครับเรามาดูแนวข้อสอบเข้าม.1 กันเลยนะครับ ข้อ 31 นะซื้อนาฬิกามาในราคา 20,000 บาทนะครับหากเขาต้องการขายต่อได้กำไร 10% จากราคาทุนเนาะปรากฏว่าขายไม่ออกเลยเนี่ยนะครับเขาจึงต้องลดราคาลง 10% จากราคาที่ติดป้ายไว้ นะครับจงหาว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง เนี่ยหลังลดราคาปุ๊บเท่าทุนหรือเปล่า ได้กำไรไหมขาดทุน200หรือขาดทุน400กันแน่นะครับทีนี้ก็มา พิจารณาอยู่2ตอนเรามาพิจารณาตอนแรกก่อนนะครับ พิจารณา ตอนแรก เนี่ยเขาขายนาฬิกา ได้กำไร 10% เนาะ ราคาขาย เกิดจากทุน บวกกำไร ทุนก็คือที่เขาซื้อมาเนาะ 20,000 บาท กำไร 10% ก็คือ10ส่วนร้อย คูณด้วยราคาทุนนั่นเองนะครับเวลาหากำไรเนาะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่เนี่ยเอาเปอร์เซ็นต์มาส่วนร้อย แล้วคูณด้วยทุนนั่นเองนะครับตรงนี้จะกลายเป็น 20,000 บวกด้วยอันนี้0ตัดกัน2ตัว200คูณ10กลายเป็น 2,000 ดังนั้นตรงนี้จะกลายเป็น 22,000 บาท ต่อมาพิจารณาตอนหลังบ้าง พิจารณาตอนหลัง ก็มาดูซิว่าเขาขายราคาเท่าไหร่กันแน่นะครับราคาขาย เกิดจาก ราคา ที่ ติดไว้ ลบด้วย ขาดทุนนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับราคาที่ติดไว้ตอนนี้เนี่ยขายไม่ออกคือ 22,000 บาท เขาจึงลดราคาให้ 10% 10 ส่วนร้อย จากราคาพายติดไว้ก็คือจากราคา 22,000 นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะคูณด้วยตัวหน้านะครับทีนี้อันนี้ก็คิดเลขต่อเลยนะ 22,000 นะครับ ลบด้วย0 2ตัวตัดเลย 2,200 บาท ลบกันจึงเหลือเป็น 19,800 บาทนั่นเอง สุดท้ายแล้วเขาได้กำไรหรือขาดทุนก็มาดูกัน เดิมทีเนี่ยเขาซื้อนาฬิกามา 20,000 บาทแต่สิ้นสุดแล้วเขาขายไปอยู่ที่ 19,800 บาทนะครับดังนั้นจากตรงนี้เนี่ยเขาจะขาดทุนเนาะ ดังนั้นนะครับขาดทุนก็คือเกิดจาก ราคา ทุน ลบด้วยราคา ขายนั่นเองนะครับต้องเอาตัวมากตั้งก่อนพูดง่ายๆนะครับทุน 20,000 ลบด้วยราคาขายคือ 19,800 นั่นเองนะครับลบกันก็เลยเหลือแค่200 บาท เพราะว่าขายไปต่ำกว่าที่ซื้อมาก็เลยขาดทุนนั่นเองต่อข้อ3เลยนะครับถัดมานะครับไปดูข้อที่32กันเลยนะครับนิชาขายโทรศัพท์มือถือให้มาชาได้กำไร 20% มาชาขายต่อให้ต้นไผ่ในราคา 4,500 บาท ปรากฏว่ามาชาขาดทุน 25% นิชาขายมือถือได้กำไรกี่บาทกันแน่โอ้โหซ้ำซ้อนเหลือเกิน งั้นเดี๋ยวเราวาดเป็นแผนผังแล้วกันจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับตอนแรกเนี่ยนิชาเนี่ย ขายไปให้มาชา มาชาขายไปให้ต้นไผ่ นี่เขียนเป็นแผนผังนี้ มี3คนเนี่ยแหละ ขายกันไปขายกันมานะครับ นิชาเนี่ย ขายให้มาชาได้กำไร 20% มาชาขายต่อให้ต้นไผ่ ในราคา 4,500 บาทขายต่อให้ต้นไผ่แสดงว่าต้นไผ่เนี่ยซื้อมาเนาะ นะครับซื้อมา 4,500 บาท แสดงว่ามาชาเนี่ยขายไป 4,500 บาทเนาะปรากฏว่ามาชาขาดทุนนะฮะ ขาดทุน 25% สำหรับโจทย์ที่ซับซ้อนขนาดนี้เนี่ยให้น้องวาดเป็นแผนผังอย่างนี้ออกมา จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ทีนี้จากตรงนี้เนี่ย พี่พีทเนี่ยจะหาทุนของมาชาได้ก่อนเลยนะครับ หาทุนได้เพราะว่าเราเนี่ยรู้ราคาขายของมาชาละคือ 4,500 นะครับดังนั้นจะหาทุนทุกครั้งอ่ะบอกไปแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วคือต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะครับ หาทุน ของ มาชา นะครับต้องเทียบไตรยางศ์เนาะจะหาทุนเอาทุนไว้ข้างหลัง เอาราคาขาย ไว้ข้างหน้า ทุนคือ100 บาทต้องเทียบจาก100นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเปอร์เซ็นต์นะครับ ขายขาดทุน 25% ก็คือ เอา25ไปลบออกจาก101แต่ขายไปจริงๆแล้วคือ 4,500 บาทเทียบไตรยางศ์เลยนะครับตรงนี้เป็น 4,500 คูณ100 หารด้วย75นะครับ25ตัด25 4 25 3แม่3ตัดได้15 0 2ตัวนะครับ 1,500 คูณ 4 กลายเป็น 6,000 บาทนั่นเอง ตรงนี้คือทุนของมาชานะครับ ทุนของมาชาคือ 6,000 บาท แต่เนื่องจากว่าราคาทุนของมาชานั้นก็คือ ราคาขายของนิชานั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เราจะไปหาทุนของนิชาได้นะครับเพื่อหากำไรเนาะ เดี๋ยวเราไปหาทุนของนิชาเลยนะครับเขียนเลยนะครับ หา ทุน ของ นิชานะครับหาทุนก็เหมือนเดิมเนาะต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะครับจะหาทุนเอาไว้ข้างหลัง เอาราคาขาย ไว้ข้างหน้านะครับทุนคือ100บาทเนื่องจากว่านิชาขายให้มาชาได้กำไร 20% ดังนั้นราคาขายเป็น120แต่เนื่องจากขายจริงๆคือ 6,000 บาท เทียบตารางเลยนะครับก็จะกลายเป็น 6,000 คูณ100 หารด้วย120นั่นเองนะครับศูนย์ตัดเลย12 5 60กลายเป็น 5,000 บาท ตรงนี้เนี่ยจะกลายเป็นทุนของนิชา หรือราคาที่นิชาซื้อมานั่นเองนะครับแต่เขาถามหาว่านิชาได้กำไรเท่าไหร่ ง่ายเลยนะครับตอนนี้กำไรนะครับ เกิดจาก ราคาขาย ลบ ทุนนั่นเองนะครับราคาขายเนี่ยนิชาขายให้มาชาคือ 6,000 บาท ทุนของนิชาซื้อมาแล้วคือ 5,000 บาท ลบกันไปเลยเหลือ 1,000 บาทนั่นเอง อันนี้คือกำไรของ นิชานั่นเองนะครับตอบข้อที่2ไปเลย นะครับผม ถัดมาเลยนะครับไปดูข้อที่33กันเลยนะครับ นักเรียน เรียนวิชาคณิตศาสตร์ทั้งหมด900คน ปรากฏว่าสอบผ่าน 70% ของนักเรียนทั้งหมด นักเรียนที่ไม่ผ่านต้องมาซ่อมเสริมทั้งหมดและมาสอบแก้ตัว ปรากฏว่า สอบผ่าน 80% ของนักเรียนที่สอบไม่ผ่านเหลือนักเรียนที่สอบไม่ผ่านวิชาคณิตศาสตร์ เมื่อเรียนซ่อมเสริมเท่าไหร่ คัดมาก่อนเนาะสอบผ่าน 70 นะครับ ดังนั้นสอบไม่ผ่านเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ไปหาสอบไม่ผ่านก่อนนะ สอบไม่ผ่าน เท่ากับ 30% นั่นเอง นะครับเพราะว่าสอบผ่าน 70 ดังนั้นไม่ผ่านก็คือเอา100ลบออกถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสอบไม่ผ่านก็คือ 30% ของนักเรียนทั้งหมด ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าสอบไม่ผ่านเนี่ย 30% มีกี่คนนะครับคิดเลขหน่อย สอบ ไม่ผ่าน 30% ก็คือ30ส่วน100คูณ900นะครับ คิดเลขเลยตัด9 3 27เป็น270คนเนาะ อันนี้คือคนที่สอบไม่ผ่าน และนำสอบไม่ผ่านนี้นะครับไปเรียนซ่อมเสริมมาอีก นะครับ แล้วก็ผ่าน80ดังนั้นไม่ผ่าน เรียนซ่อมเสริมไม่ผ่าน มีกี่คน เรียน ซ่อม เสริม ไม่ผ่านอีก 20% นะครับเพราะว่าผ่าน 80 ดังนั้นไม่ผ่านอีก 20% นั่นเอง นะครับของทั้งหมดนะครับไม่ผ่านของทั้งหมดนะ ดังนั้นคิดเลขหน่อยครับดังนั้นเรียน ซ่อม เสริม ไม่ผ่าน 20% คือ20 ส่วนร้อยของทั้งหมดคือคูณด้วย270นั่นเองนะครับคือคิดจากคนที่สอบไม่ผ่านตั้งแต่ต้นนะเนาะแล้วมาเรียนใหม่นะครับไม่ใช่ไปคิดเอา900ไปคูณนี่ผิดนะครับต้องเอา จากด้านบนมาต่อข้างล่างคิดต่อเป็นทอดๆอย่างเงี้ยนะครับ0 2ตัวตัด27คูณ2เป็น54คนนั่นเอง นะครับผมข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่3นั่นเองนะ ถัดมาเลยนะครับไปดูข้อที่34กันเลยนะครับร้านค้าแห่งหนึ่งซื้อโทรทัศน์มาราคา 12,000 บาทร้านค้าแห่งนี้ต้องตั้งราคาขายโทรทัศน์เครื่องนี้กี่บาท จึงได้กำไร 12% โอ้โหอันนี้หาราคาขายง่ายมากเลย ราคาขาย เกิดจากทุน บวกกำไรนั่นเองนะครับทุนคือ 12,000 บาท กำไรคือ12 ส่วนร้อย คูณด้วยราคาทุนคือ 12,000 นั่นเอง นะครับทีนี้คิดเลขเลยนะ 12,000 บวกด้วยนี้ตัดเลย12 12 เป็น144ใส่ศูนย์ตัวหนึ่งนะครับ คิดเลขมาเลยเนาะกลายเป็น 13,440 บาทตอบข้อที่2ไปเลยนะครับผม ถัดมาเลยนะครับไปดูข้อที่35กันเลยนะครับฝากเงินในธนาคาร 1,100 บาท เป็นเวลา1ปี โดยธนาคารคิดดอกเบี้ยร้อยละ 1.1 ต่อปี จะได้ดอกเบี้ยคือหาแค่ดอกเบี้ยเนาะดังนั้นนะครับหาดอกเบี้ยเนี่ย ให้มาเป็นร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองอันเดียวกันนะครับร้อยละ 1.1 แปลว่า 1.1 ส่วนด้วย 100 คูณด้วยเงินที่ฝากธนาคารไปคือ 1,100 บาทคิดแค่นี้เองหาดอกเบี้ยนะครับเอาดอกเบี้ยคูณกับเงินฝากเสร็จแล้วนะครับศูนย์ตัดเลย11 11 121แต่อย่าลืมว่ามีทศนิยมอีก1ตำแหน่ง คำตอบคือ 12.1 บาทต่อข้อ4เลยนะครับทีนี้นะครับเรามาดูข้อที่36กันต่อเลยนะครับพัดลมตัวหนึ่งติดราคาขายไว้550 บาท ทางร้านขายลดราคาให้55 บาท จงหาว่าทางร้าน ลดราคาให้ร้อยละเท่าไหร่เนาะถามหาลดราคาให้นะครับ ก็เทียบเลยเนาะ เปอร์เซ็นต์หรือร้อยละอันเดียวกันนะครับเปอร์เซ็นต์ ลดราคา ถามหาลดราคาเอาลดราคาไว้ข้างบน ทำหาอะไรเอาไว้ข้างบนเนาะข้างล่างก็คือ ราคา ที่ ติดไว้นั่นเองนะครับคูณด้วย100นั่นเองนะ ลดราคาคือ55บาท ราคาที่ติดไว้คือ550คูณ100นั่นเองนะครับศูนย์ตัดเลย55ตัดได้1คำตอบคือร้อยละ10หรือ 10% นั่นเองนะครับตอบข้อที่2นั่นเองนะ ถัดไปกันเลยนะครับไปดูข้อที่37กันเลยนะครับ รองเท้าคู่หนึ่งติดป้ายราคาไว้750บาท จากนั้นพ่อค้าลดให้คนซื้อ 20% ทำให้พ่อค้าได้กำไรจากการขายรองเท้า 20% อยากทราบว่า ต้นทุนของรองเท้าคู่นี้ กี่บาทกันแน่คือนอกจากลดราคาแล้วเนี่ย ยังได้กำไรอีก นะครับ ทีนี้เดิมทีเนี่ย จากราคาป้ายที่ติดไว้750เนาะมาดูก่อนนะครับพ่อค้าลดราคาให้เนี่ยขายกี่บาทกันแน่นะครับอ่ะเขียนนะ หลัง จาก ที่ ลดราคาแล้ว ราคา ขาย จะเท่ากับ ป้าย ที่ ติดไว้นะฮะ ลบด้วย ลด ราคานั่นเองนะครับราคาป้ายที่ติดไว้เนี่ยคือ750ลดราคาคือ 20% คือ20ส่วนร้อยเนาะของราคาที่ติดไว้ก็คือของ750นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเอาศูนย์ตัดเลย ศูนย์ตัดเลยนะครับจะกลายเป็น750ลบ150คำตอบคือ600บาทนั่นเอง นะครับอันนี้คือราคาขายเนาะ แต่ข้อนี้ต้องการหาทุนนะครับ ถ้าต้องการหาทุนพี่พีทบอกไปทุกครั้งเลยว่า ให้เทียบบัญญัติยางนะครับโดยเอาทุนไว้ข้างหลัง เอาราคาขาย ไว้ข้างหน้า เสมอเลยนะครับอันนี้คือจะหาทุนแล้วนะ หาทุนเป็นเท่าไหร่ ทุนเวลาหาต้องเทียบจาก100ตลอด แต่เขาขายไปตอนนี้ได้กำไร 20% ดังนั้นราคาขายจะกลายเป็น120แต่ตอนนี้เนื่องจากว่าขายจริงๆเพียงแค่600บาทดังนั้นเทียบอัตรยางครับ600คูณ100หารด้วยนะครับ120นั่นเองนะครับศูนย์ตัดเลย12 5 60 50คูณ10จะกลายเป็น500บาทนั่นเอง นะครับผม ข้อนี้นะก็เลยตอบข้อที่2นั่นเองนะครับต่อมานะครับไปดูข้อที่38กันเลยนะครับร้าน A และร้าน B เนาะขายกระเป๋า แบบเดียวกันเลย ร้าน A เนี่ยติดราคากระเป๋า 1,200 บาท ลดให้ผู้ซื้อ จากราคาติดไว้นะครับมาดูร้าน A ก่อนเลย ร้าน A ขาย ไปก็คือ ราคาที่ติดไว้ ลบด้วยลดราคาก็คือเหมือนข้อเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับราคาติดไว้คือ 1,200 บาทลดให้นะครับ 10% คือ10ส่วนร้อยเนาะของแปลว่าคูณ 1,200 บาทนั่นเองนะครับทีนี้เอาสูตรตัดเลย2ตัว นะครับก็จะกลายเป็น 1,200 เนาะตัวนี้คูณกันได้120นะครับ1,200 ลบ120เหลือเป็น 1,080 บาทนั่นเอง นะครับลองลบกันดูนะทีนี้มาดูร้าน B กันต่อนะครับร้าน B เนี่ย ราคากระเป๋า 1,400 บาท แต่ขายให้ผู้ซื้อเนี่ย3ใน4ของราคาติดไว้ สรุปว่าร้าน B เนี่ยขายไปเท่าไหร่กันแน่ ขายไป3ใน4ของราคาที่บอกไปคือ 1,400 นั่นเองนะครับเอา4ตัดเลย ตัดได้ไหมลองดูซิ4 3 12เหลือเศษ2นะครับ4 5 20เป็น0 350คูณ3จะเป็น 1,050 บาท อันนี้คือร้าน B ดังนั้นมาดูช้อยนะครับว่าร้านไหนขาย ถูกกว่ากันและถูกกว่ากี่บาท ก็แสดงว่าร้าน B เนี่ย ถูกกว่าเนาะ ร้าน A นะครับก็เอาตัวมากตั้งนะครับลบด้วยตัวน้อยเนาะเพราะว่าร้าน B ถูกกว่าก็คือเอามาลบออกทีหลังนะครับ ลบกันจึงกลายเป็น30 บาทนั่นเองนะครับตอบข้อที่4นั่นเองนะครับผมถัดมานะครับเราไปดูข้อที่39กันเลยนะครับพ่อค้าติดราคาขายรองเท้าไว้ 1,800 บาท ซึ่งได้กำไร 20% อันนี้คือติดราคาไว้นะ แล้วได้กำไร 20% ราคาเนี้ยคือขายไปอ่ะจะได้กำไร 20% แต่ช่วงปีใหม่เนี่ยลดราคาให้อีก 15% ช่วงโปรโมชั่นนะ ซื้อเป็นของขวัญกันนะครับอยากทราบว่าพ่อค้าคงได้กำไรกี่บาทจะหากำไรกี่บาทเนี่ยต้องไปหาทุนก่อนนะครับทีนี้นะครับมาดูตอนแรกก่อนนะ ตอนแรกเนี่ย กำไร 20% นะครับ กำไร 20% เนี่ย ทุนกี่บาทยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเราไปหาทุนจากราคาติดไว้ก่อนนะครับ หาทุน เป็นเท่าไหร่จะหาทุนก็เทียบเป็นอัตยางเหมือนเดิมทุกข้อเลยนะครับทุนเทียบกับราคาขายทุนต้องเทียบจาก100เสมอเนาะขายไปได้กำไร 20% ก็คือ120จริงๆขายไป 1,800 นะครับเทียบเลยปึ๊บปึ๊บก็จะกลายเป็น 1,800 คูณ 100 หารด้วย 120 ศูนย์ตัดเลยนะครับเอาแม่ 6 ตัดเนาะ6 2 12 6 3 18 แม่ 2 ตัดเป็น 5 คำตอบคือทุน 1,500 บาท อันนี้คือต้นทุนจริงๆเนาะ แต่คำถามถามหาได้กำไรเท่าไหร่หลังจากลดราคาไปแล้ว 15% ลดราคาเนี่ยคือลดจากที่ติดป้ายไว้นั่นเองนะครับทีนี้นะครับเราก็มาหาดูเนาะว่า หลังจากช่วงปีใหม่เนี่ยราคาสินค้าเนี่ย จะขายกี่บาทกันแน่นะครับมาดูครับหลัง จาก ลดราคาแล้วเนี่ย ราคาขายเนี่ยเกิดจากราคาที่ ติดป้าย ลบด้วยลด ราคานั่นเองนะครับเพราะว่าลดลงไปต้องลบออกนะครับ ราคาติดป้ายนั้นคือ 1,800 บาท ลดราคาคือ 15% คือ 15 ส่วนร้อย คูณ 1,800 นั่นเองนะครับทีนี้นะครับเราก็เอาศูนย์ตัดเลย กลายเป็น 1,800 นะครับลบด้วย 18 คูณ 15 เนาะไปคิดเลขหน่อย8 5 40 5 1 5 บวก 10 เป็น 9 0 8 1 นะครับ 0 ใส่ 7 ทด 1 เป็น 2 ลบไป 270 นะครับจะเหลือเป็น 1,530 บาทนั่นเอง นะครับ เดิมทีต้นทุนคือเท่านี้ แต่ตอนนี้เนี่ยคือการขายจริงๆแล้ว ดังนั้นนะครับจะหากำไร กำไรก็เกิดจากราคาขายเพราะว่าเราขายไปแพงกว่าต้นทุนนะครับ ลบ ทุนนั่นเองนะครับราคาขายคือ 1,530 ทุนคือ 1,500 นะฮะ ลบก็เหลือเป็น 30 บาทนั่นเองนะครับข้อนี้นะก็เลยตอบข้อที่ 1 นั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับเรามาดูข้อที่ 40 กันต่อเลยนะครับรถยนต์คันหนึ่งราคา 1,200,000 บาท จ่ายเงินดาวไป 32% ของราคารถยนต์เงินดาวเนี่ยคือเงินที่จ่ายตอนที่ออกรถนะ เวลาจ่ายไปแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้คืนนะครับ แต่ว่าเป็นการหักค่ารถไปในตัวเลย จาก 1.2 ล้านเนี่ยก็จ่ายเงินดาวไปแล้วเวลาจ่ายจริงก็จ่ายที่เหลืออีกโดยการผ่อนเข้าไปอีก5 ปีนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับต้องผ่อนรถเดือนละเท่าไหร่กันแน่นะครับทีนี้มาดูนะครับ หลัง จาก จ่ายเงินดาวเนี่ย จะเหลือเงินเท่าไหร่ก็คือเอา 1,200,000 ลบด้วยเงินดาวคือ32ส่วนร้อย คูณด้วยราคาที่ตั้งไว้คือ 1.2 ล้าน นะครับ จ่ายเงินดาวค่อนข้างเยอะเลยนะ 32% นะครับ ศูนย์ตัดเลย2ตัว กลายจะเป็น1จะกลายเป็น 1,200,000 นะฮะ ลบด้วย32คูณ12เนาะไปคิดเลขหน่อย2 2 4 2 3 6 0 2 1 2 1คูณ3ได้3นะครับ4 8 3 3 8 4 0กี่ตัว1 2 3อ่ะคิดเลขต่อนะครับ1,200,000ลบ300,000กว่าเนี่ย300,000 384,000อ่ะ0 0 0ลูกน้ำนะครับยืมไปเป็น1อันนี้9อันนี้10เนาะ10ลบ4เหลือ6 9ลบ8เหลือ1อันนี้เป็น0นี่11นะครับ11ลบ3เหลือ8ลบกันได้816,000 บาทนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นหลังจากจ่ายเงินดาวน์แล้วเนาะอันนี้คือยอดที่เราจะต้องจ่ายให้ครบโดยระยะเวลาที่เขาให้มาเนี่ยคือ5ปีแต่คิดเป็นเดือนละเท่าไหร่มาดูนะครับระยะเวลา5ปีจะมีค่าเท่ากับ5คูณ12เนาะเพราะว่า1ปีมี12เดือนนะครับอันนี้คือ1ปี1ปีมี12เดือนดังนั้น5ปีก็คูณ5จะกลายเป็น60เดือนนั่นเองนะครับทีนี้นะครับจะต้องผ่อนเดือนละก็เอามาหารกันเนาะดังนั้นต้องผ่อนรถยนต์เดือนละก็คือเอา 816,000 นะฮะหารด้วย60นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะได้เป็นรายเดือนแล้วเนาะหาร60เพื่อแบ่งเป็นเท่าๆกันในการแบ่งให้เท่าๆกันเนี่ยคือการหารออกนั่นเองนะครับ0ตัด0เลย8 1 6 0 0 หาร6นะครับ6 1 6ลบกันเหลือ2ชัก1 6 38ลบกันเหลือ3ชัก6 6 6 36หมดแล้วครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นเศษ0แล้วนะเศษ0ปุ๊บเหลือ0อีก2ตัวนะครับตรงนี้คำตอบคือ 13,600 บาทนั่นเองนะครับผมข้อนี้นะก็ผ่อนรถเดือนละ 13,600 บาทตอบข้อที่1ไปเลยนะครับ